สวัสดีค่ะ วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะคะ พบกับจ๊ะได้ที่งาน indeeminlove ค่ะคุณขาบอกเลยว่างานนี้เหมาะกับจ๊ะมากๆ เพราะว่า จะเป็นนักร้องที่สวย <laughs> แล้วเจอกันนะคะ
Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน